สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันตอนบ่ายนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่ง นะครับ โอ้ ไปสามเขาพี่น้องนะครับ ไปสามเขาเพิ่งจะได้งานเมื่อกี้นะครับ เข้ามาแต่หน้านะครับเฝ้าอาบน้ำแล้วก็ออกมาเนี่ยครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3นะครับ เดี๋ยวมันที่บ่ได้ใส่มือแลงนะครับ เดี๋ยวผมเรียนไปใส่มือแลงเลยนะครับด่วนเลยเร่งเลย นะครับแม่งรอ เอาอันนี้มาใส่ขี้ดินขึ้นมาใส่ถนนเพิ่นนี่บ่ให้คอผมบ่ นะครับรถก็ บ่ได้ล้างคือเก่าล่ะพี่น้องโอ้นะครับอยากล้างรถแถว เดี๋ยวต้องมีโอกาสจักมือละ นะครับ ไฟเบรกไม่ออกนะผมเห็นคอมเมนต์บอกผมอยู่ ไฟเบรกไม่ออกข้างหนึ่งข้างซ้ายบ่นะครับน่าจะเป็นข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันแล้วกันตอนนี้ โอ้ยยากพี่น้องยาก ถึงตัดหญ้านะครับตัดหญ้ามาให้งัวน้ำแล้วก็ สามเขาพร้อมนะครับ ไปแล้วมือเช้านี่แหละครับ มืออื่นว่าขันบ่ได้ อัน เหตุงานนั่นขันบ่ได้ไปเหตุงานมืออื่นว่าสิอัน ไปกวนมันซะเนี่ย นะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเดี๋ยวมันอยู่บ่ทันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันบนรถครับ นี่ครับตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ไป ไม่แห้งผู้ใดเอาถังขยะมาตั้งไว้หั่น ทุกเที่ยคือบ่มีว่ะ ที่เลี้ยววิดบ่นี่ อยู่เขาก็ได้ดอกเนาะ พรุ่งนี้ว่าสิกวนมันครับมืออื่นน่ะคันบ่ได้งานสันนี่ว่า คุยกันกับผู้เฒ่าเรา ว่าสิกวนมันว่าซั่น นะครับ พอดีเฒ่าแก่โทรมานะครับ เหลี่ยมพอดีเลยว่ะ นะครับปะ พอดีเลยเฒ่าแก่ย่านผมล่าแล้วคือ <laughs> ก็เลยออกมาเลยครับก็เลยได้ทำคลิปตอนแรกว่าจะทำคลิป สามเขาตัดหญ้าให้พี่น้องในเบื้องน้ำอยู่แต่ว่ามันบ่เกี่ยวอย่างกับรถผมก็เลยบ่กล้าเฮ็ด เดี๋ยวเทียให้เบิ่ง นะครับ ไป สามเขาเจ้าของแล้วครับ นี่ครับทางที่ไป จวดๆเลยฮะ นะครับคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนน่าจะถึงนะครับ ก๊าซก็เหลืออยู่ประมาณ60 บาร์ นะครับ ถ้าแค่นี้มันสตาร์ทได้อยู่นะครับแต่เครื่องมันร้อนแล้ว แต่ว่ากันเครื่องมันเย็นกับเฮาดับไว้นี่เหลือ50 บาทนี่แล้วเลยล่ะเจ้า นี่ครับผมออกมาก็เหมือนเดิมครับ มานี่ก็ไปยูเทิร์นนี่นะครับ เลี้ยวซ้ายมายูเทิร์นนะครับ ถ้าตรงเข้าไปก็ ตรงไปนู้นเลยก็เป็นมหาสารคามนะครับไปกาฬสินธุ์ไปสารคามร้อยเอ็ดพุ่นละครับ ผมก็ ไม่รู้ว่ารถจะเยอะหรือเปล่าเนาะผมก็ลืม นะครับ รถขาลงไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะครับขาลงเทียบ รถดำก็บ่มีงานพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีแมคโครไหมผมไปเรียนน้ำเนี้ย ไปได้ไหมนี่ รถเรามันยาวอยู่แล้วครับ <laughs> ไปไม่ได้ก็ต้องไป เขาอาจจะด่าพอเขาจังน้อยนะครับ ได้ อาจจะด่า ลูกสะใภ้ปู่ก็ได้นะครับ ก็คือแม่ล่ะ <laughs> นะครับผม ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs> โอ้ยทำงานสบายสบายครับ แต่ตังค์ไม่มีใช้ครับ <laughs> ทำงานสบายพูดแต่เงินบ่มีใช้ บอกเลย งานมันบ่ปะติดปะต่อเด้นะครับ งานมันแบบ อย่างนี้แหละ สาธุลูกหลานเดินทางโดยปลอดภัยเด้อพ่อใหญ่ งานไม่ปะติดปะต่อกันครับงานแบบ เนี่ยครับหยุด วันหนึ่ง2 วันได้เที่ยวหนึ่งนะครับ งานตีเป้านี่ มันต้องแล่นทุกมื้อถึงจะเป็นเงินนะครับ งานตีเป้าเนี่ย เหลือเที่ยวละ1,000 กว่าบาทเที่ยวละ1,000นะครับ 3-4 วันได้1,000 3-4 วันได้1,000เอาไปเห็ดขาเลี้ยงขันตามเขาก็ได้หลายก็นั่นนี่แม่นบ่ พี่น้องว่า แล้วก็ ถ้าเป็นงานเที่ยวนี่สิโอเคก็นี่อยู่นะครับถ้าเป็นงานเที่ยว2 วันเที่ยวหนึ่งนะครับอาทิตย์ละ2 เที่ยวก็พออยู่ได้นะครับ ถ้าเป็นงานเที่ยวนะครับ ถ้าเป็น งานตีเป้าแบบนี้ บ่รอดครับสิมาอาทิตย์ละ อาทิตย์หนึ่ง3 เที่ยวเนี่ยบ่รอดนะครับอาทิตย์หนึ่งได้ตังค์ 3,000 นะครับเอาคิดเบิ้งพี่น้องเอา อาทิตย์หนึ่ง3,000 4,000ได้ไหม อาทิตย์หนึ่ง 4,000 ครับ 4,000 กว่านะครับ มันจากมือว่าอาทิตย์หนึ่งอะ7 มื้อนะครับ อาทิตย์หนึ่ง7 วันนะครับ7 วันได้เงิน 4,000 พอคุ้มค่า เดือนหนึ่งมี4 อาทิตย์ เดือนหนึ่งมี4 อาทิตย์ 4,000 16,000 เดือนละ 16,000 บ่รอดผมอ่ะ ได้แต่ค่างวดรถ งวดรถดำมา12,000ละไป 11,600 เนาะ ที่ให้ 12,000 ละไป นะครับ เดี๋ยวมาเหลือ 6,000 ลูกกับเมียบ่ได้กินหยังครับ พ่อแม่บ่ได้ใส่น้ำจักบาทนะครับผมก็บ่ได้กินว่ามพุ่นละ <laughs> กันให้พ่อให้เมีย กันให้เมียให้ลูกให้เมีย ผมก็บ่ได้ใส่คือกันนะครับเหลือตังค์อยู่เท่าใด 16,000 เหลือเงิน 4,000 มันเป็นไปบ่ได้นะครับบัดนี้มันบ่เป็นเหลียงสั้นนะ มันต้องกินทุกเที่ยวอยู่แล้วนะครับมันต้องใส่ทุกมื้อแล้วเงินนะอย่างน้อยๆว่าไม่หมดนี่ก็วันละ200 300ละไป นะครับ ตกแรงมาต้องมีถอน อยู่บ้านอยู่บ้านนี่ให้อยู่เขาเจ้ามาแต่กรุงเทพหลายนะครับเมื่อคืนนี่ เลยบ่ได้เสียบาท ผมก็แอมแปลว่าผมมาอยู่โดนแล้วเหรอผมอยู่บ้านนี่ละเหรอ <laughs> กินน้ำเพิ่นเหรอครับ สบายเจ๋วเลยนะครับนี่ยินซีอีกต่างหาก ให้กรุงเทพเพิ่นมาครับ อาศัยกินน้ำเพิ่นเอาเฮา <laughs> โอ้เว้าเรื่องพวกมาแต่กรุงเทพเนาะ เว้าเรื่องพวกมาแต่กรุงเทพนะครับ แต่กี้ เป็นเด็กน้อยนะครับเรียนน้ำกันนะครับ กับพวกมาแต่กรุงเทพอะไรเงี้ย กับพวกที่ไปเห็นงานแต่กี้นี่ไปโรงเรียนนี่ต้องมาถ่าผมอยู่เฮียนนะครับต้องถ่าผมอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยกินข้าวแล้ว จังไปโรงเรียนน้ำกันกับผมนะครับ แต่ทุกมื้อนี้ผมต้องไปหามันว่ะ ผมต้องไปหาเขาอ่ะ เขาเงินเดือนหลายกว่าว่ะ ไปขอไปกินเหล้าน้ำเขาบ่ได้ขอดอกเขาก็เลี้ยงอยู่ดอก นะครับ โอ้มันต่างกันนี่เลยว่ะ แต่กี้สูเป็นลูกน้องกูเนาะเดี๋ยวนี้สูกูเป็นลูกน้องสูซะเนาะ สูเป็นลูกน้องกูแต่กี้เดี๋ยวนี้สู <laughs> กูเป็นลูกน้องสู เงินไหล นะครับ บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเจ้าของเฮ็ดตัวเจ้าของเองนะครับ ผมเฮ็ดตัวเจ้าของเองถ้าผมไฟเลี้ยนแต่กี้กะคือสิบ่เป็นจังซี่ แต่ก็บ่ได้ว่าหยังดอกบ่ได้น้อยใจหยังดอกเพราะว่า กะ เจ้าของเองนะครับก็มีส่ำนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ มีอยู่มีกินมีหนี้มีสินใช้อยู่ส่ำนี้ก็ผมก็ดีใจแล้วนะครับ <laughs> การมีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐเขาเจ้าว่า <laughs> เว้าคักๆเว้าเข้าข้างเจ้าของอ่ะ <laughs> นี่ครับผมเดินทางครับก็ งานก็คือ ยังไม่ทราบว่าจะเป็นปูนอะไรนะครับ บอกว่าขึ้นมาเลยว่าซั่นเดี๋ยวเฮียกำลังจัดให้ว่าซั่น เฮียกำลังจัดให้บอกขึ้นมาเลยนะครับได้2 คันนะท่านไม่ทราบอีกคันหนึ่งมันเป็นใครเหมือนกัน แต่เสี่ยกึ้มนี่ ลงไปแต่มือแรกแล้วครับบ่เข้าบ้านนะท่าน เข้าบ้านบ่ได้แล้วผมก็บ่อยากเข้านะครับมันบ่มีเงินนะครับถ้ามีตังเข้าบ้านนี่บ่ว่าหยังดอกนะครับแต่นี่ตังไม่มีนะครับ ถ้ามีเงินเมียบ้านเมียซองเขาเจ้าก็ นับหน้าถือตานะครับบ่มีเงินเขาเจ้าก็บ่เหลียวเบิ่ง เพลงสั้นนี่คนเฮา <laughs> แต่ผมบ่ได้หัวซ่าหรอกครับผม จังใดก็ได้เบิดนะครับพี่น้องก็คือพี่น้องคือเขาครับ แต่ว่า คันเพิ่นได้ดีเขาเจ้าได้ดีผมบ่กล้าเอาไปบอกน้ำเพิ่นเนี่ย บ่กล้าผมอยากอายนะครับ แบบเบิ่งเจ้าของแล้วก็เบิ่งใส่ผู้อื่นเบิ่งใส่เขาเจ้านั่นแหละ เป็นอยากอายเขานะ แต่กี้เคยเล่นน้ำกันอยู่แหละ แต่เดี๋ยวนี้บ่กล้า ย้อนว่าเขาอาจจะ รวยกว่าเขาอาจจะมีฐานะกว่าบ่ได้ว่ารวยกว่านะ ขออภัยครับเขาอาจจะมีฐานะที่ดีกว่าเขาแล้วก็การงานเขาอาจจะมั่นคงเป็นหมอเป็นแพทย์ จังซี่นะเงินเดือนหลายๆหมื่นนะครับเจ้าของหยังแหลกกอดตอดอยู่พี่น้องนะครับ <laughs> ใส่สุด วัสดุก่อสร้างนะครับใส่เสียละใส่เสียล้านวัสดุก่อสร้าง เป็นนางน้ำเขาเขาเจ้าพากันแต่งตัวเก่งยินตัวละ1,000 2,000อู้ แน่นแน่นแน่นมาเปรียบเทียบใส่เจ้าของผมกีๆครับมือขึ้นนะ สะดอก แต่ว่าผมก็ บอกให้ฟังนะความแตกต่างนะครับ ตะกี้กับเดี๋ยวนี้นะครับ มากะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาคุยต่อครับกับ อาจจะ stream สดแล้วกันนะครับไม่แน่นะครับโอ้ไปว่ามันแดดว่ะ มันแดด stream ไม่ได้ครับ stream นี่ก็ว่าเครื่องฮ้อนนะครับ stream ไม่ได้ เอาเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องตั้มรถล้อดัมซิ่งเลยเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ